ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ค่ำแบบนี้แหล้วเนาะอ้ายเนาะเจ้าเนาะ
โดยค่ำไป
โอ้สองสอบมาผู้เดียวเลยบ่นี่บ่บุญ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้ก็บ่าวเชียงน้อยก็เดินทางมาบ้าน ลุงบักแงวอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพอดีก็สิเข้ามาหาครอบครัวของ อ้ายมานพี่น้องเอ้ยที่ลาวนั่นแข่งกุดข้างหนึงนะพี่น้องเนาะ โดยก็เมื่อมื้อนี้ก็บ่เสียงก็สิมา มอบข้าวสารอาหารแห้งนะพี่น้องเอ้ยมามอบให้ครอบครัวของไอ้มานพี่น้องเนาะก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนี่ยเนาะก็คือเพิ่นชื่อ แม่นางพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นคนบ้านเฮาเองนี่แหละเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ไป อยู่เมืองนอกหลายผ้าหลายปีเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นคน เซนูเนี่ยพี่น้องเนาะ โดยก่อนอื่นกับบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่นางที่ไว้วางใจที่ให้บ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เนาะจังใดกับบ่เสียงก็ขอให้ทางแม่นางจงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อสุขกายได้สบายใจเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนา โดยจังใดก็ บ่เสียงก็สิได้ เข้าไปหาครอบครัวเพิ่นเลยตอนนี้ก็เข้ามาฮอดแล้วพี่น้องเนาะไปเด้อไปเบิ่งนํกันพี่น้องเอ้ย
โอเคพี่น้องเนาะ
นี่บ่เสียงสิไปทักทายสบายดีครอบครัวเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะจังมายกเข่าพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเนาะ ป้าโตนี่พี่น้องเนาะบ้านเป็นซานของไอ้มานต้นพี่น้องเอ้ย <laughs> มายังอันนี้
พิซซ่า
โอ้สาวสิงซ่าบ่นี่นะ
ลูก
<laughs> สิงซ่าลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย เปบ่มีบ่อ้าย อ้าวเปอู เพิ่นเนาะกำลังอันก่อยดีอยู่นี่เนาะ
ขาดแล้ว
โดยอ้ายเฮาหนีไม้กันเด้อ โดยสบายด
สีบายดี
โอ้ยโดย เนาะ ใช้ไปใส่เบิดอ้ายมื้อนี้
ไปหน้าไปเผาก้าลูก
เขากล้าผมมุ่งบ่
โดย
โดย อ้ายนั่นเฝ้าลูกเนาะมื้อนี้เนาะ
ข่อยลูกหากะมาแต่เฮ็ดหัวก้าข่อยก็
บ่
โดยมาอาบน้ำ
มาแต่เฮ็ดหัวก้า
เออ
อันนี้ลูกสาวบ่นี่อ้าย
โดยลูกสาว
โอ้เฮาก็บ่เคยอันเข้ามาหาเจ้าจักเทื่อเนาะ โดย อยู่นำกันสองคนตอนนี้อ้ายเนาะ
อยู่ส่ง
โดยอันทางแม่เพิ่นได้ซะอ้าย
เพิ่นไปรับจ้างเสียหญ้ามัน ได้เคยมา
อ้าว เสียหญ้า
โดย
โอ้ โดยอ๋อแม่นบ่นั่นน่ะ
แม่น
<laughs> โอ้มันดูเป็นพี่น้อง
มาแต่รับจ้าง
เพิ่นกำลังมาเนาะ
เออ
รับจ้างหยังเนาะ
รับจ้างเสียหญ้ามัน
เสียหญ้ามันบ่
โดย
เอา ดู มาแต่ไสเด้นี่เนาะ
สบายดี มา
เอ้ย
จ้างเสียหญ้ามัน
ดูสบายดี
เด้อ
นั่งให้นั่งกันแล้ว
นั่งก่อนเนาะ
เอาลูกจะ
อาจจะพักเที่ยง
นั่งไม่ไร
โดย
เออนะ
ได้อีดอกบ่เป็นหยังดอกอ้าย นั่งจังใดก็ได้ดอกเฮานะเฮายืนก็ได้ดอก โดย ใช้อันลูกเต้าเจ้ามีน้ำกันจักคนอ้าย
สี่
สี่
สี่คนเนาะ
โดย
โดย
ผู้หล่าผู้น้อย เขาไปเล่นนะผู้ใหญ่ออกไปเผาตะกร้า
วันนี้อัน อีกสองคนได้สัก
สองคนเด็กน้อยสองคนผู้ใหญ่เป็นออกนะผู้หนึ่งเป็นเล่นพุ่นแล้วน้อง
โอ้ โดย <laughs> เนาะ บ้านก้าบ้านมุ่งแล้วเนาะ
โดย
ปันกันไปคนบ่หลายแบ่งกันไป
แบ่งเวลาเนาะ
โดย
จะหาเงินซื้อข้าวอีก
เปลี่ยนกันเอาลูกแน่ไปเฮ็ดเวียกแน่ก็ติสิบ่โดนไปก็
โดย
ตอนเที่ยงก็กลับเข้ามาเอาลูกต่อ
เฮ็ดไปเฮ็ดไกลๆอย่างนี้แค่แน่เพิ่นจ้างไว้เฮ็ดงานเพิ่นจ้างวัน40
วันเท่าไหร่นะเอ่ยที่จะ
40
วัน40,000 กีบเนาะ
โดย
โดย
โอ้ อันนี้พักเที่ยงบ่เอ่ยนี่
โดย พักเที่ยง
พักเที่ยงมากินข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ
โดย
นะจังไดกันเนาะเฮาก็ลืมถามอัน ให้อ้ายกับเอื้อยอันฝากชื่อเสียงเลยเนาะเฮาให้เพื่อพี่น้องเพิ่นบางคนก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะ
โดยชื่อหมาน
คืออ้ายมานพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยท่านทางภรรยาเพิ่นได้เนาะ
ชื่อเปรม
ชื่อเปรม
โดย
ชื่อเปรมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ลูกสาวมา
โดยเอ้า เฮ้ย เอามาบัดนี้เนาะ
นั่งแล้วไหมเธอเลยเนาะ
เอาโซ่กระลุดป้อนะ
สู้
โยนถิ่มเลยนี่เนาะ
มานั่งลูกพี่
มีแต่ลูกสาวเนาะ
โดยได้ผู้ชายผู้เดียว
ผู้ชายคนหนึ่ง
เอาให้นั่งไปลูกไหม
ฮะ
ให้เดี๋ยวลุง
ใช้มานั่งนี่เด้อสบายดีล่ะ
ไอ้
สวัสดี
ไปดี
จักปีจักเดือนแล้วนี่นะ
4 ปี
4 ปี
4 ปีเนาะ
โดย
โอ้
ผู้น้อยหักได้2 ปี
ก็ได้ติดตามในช่องของบ่เตียงเนาะ ถือว่าครบรอบ1 ปีเด้อจักบ่อ้ายบ่
จ้าจ้า
ที่ครอบครัวเจ้าเนาะที่บ่เตียงมาถ่ายทำในการช่วยเหลือ
จ้าจ้า1 ปีแล้ว
เฮาตอนนั้นเฮายังปูนอยู่เฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยพุ่น
โดย
เฮาติดตามอยู่เจ้าก็แต่ว่ามามื้อนี้ก็ ถือว่า <laughs> มาเห็นตัวจริงเนี่ยก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นมื้อนี้เนาะ
โดย
นี่ก็มาได้พูดได้คุยกับอ้ายภายในครอบครัวอ้ายมื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้ย ก่อนหน้าเป็นจังไดนะที่อันทางบ่เตียงมาถ่ายทำเจ้า
ช่วงนั้นก็ลำบากเพราะว่า
เพิ่นกับพยาธิเพิ่นนำหั้นนะแล้วเฮาก็เฮ็ดกับถ่านกับไม้แล้วก็เลยลงแฮงหั้นนะ
เป็น มักขลังเฮ็ดไม้เฮ็ดเตาแต่ก่อน
ก็โชคดีที่ว่าบ่เตียงเพิ่นมาช่วย
อ๋อ
บืนแต่ว่า
เหลือ แต่ว่า
ใช้ด้วยแรงก็
ใครแน่
เมื่อย ร่างกายทรุดโทรมเลยแต่ก่อนก็เมื่อย
โดย
แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเมื่อยเฮ็ดหนักบ่ได้ช่วงนี้
หาเช้ากินค่ำหั้นนะแบบมัน
แต่ก่อนก็
เฮาประเทศน้ำไม้มันหนักหลายแบบพยาธิเพิ่นเพิ่นลง
ตัดพื้นขายเฮ็ดถ่านแต่ก่อน
แต่ก่อนนั้นอ้ายนั่นอันเฮ็ด ถ่านเด้เนาะ
ถ่านแต่เตา
โดย
เอาเบิ่งอยู่คลิปมันเคสหนึ่ง
อยู่ โดย
เฮ็ดเตาถ่านแล้วก็
การ
เฮ็ดเมิดเพิ่น
อ๋อ
บุกบืน
จ้าง
เวลาไปอันเฮ็ดแนวใดซั้น
มา
เฮาก็ซักเพิ่นซักไม้ไปแบบนี้ละบ่
อ๋อซักไม้แบบซี้บ่
ตัดพื้นแต่
โดย
ไม้กันเท้านี่บ่อ้าย
โดย
โดยไม้ก็หักแตกเฮ็ดเอาเองเอา
แต่ตอนนี้ก็เฮ็ดหนักบ่ได้ติดรถก็บ่ได้เมื่อย
แต่ก่อนน่ะคือว่าเป็นโรคประจำตัวนี่โรคหยังน้อย
ก็มักขลังอ้าย
โรคอัน มักขลังอักเสบ
อ๋อนิ้วมักกะลังอักเสบ
โดยเดี๋ยวนี้ก็เป็นเฮาหัดคันว่ามีเงินให้เฮาก็ซื้อหักไม้มาต้มกินแบบยาพื้นเมืองเฮา
โดย
ตอนนี้ก็ยังอาการก็ถือว่า
ไคแน่ขึ้น
ยังบ่ทันได้
เช้า
ก็บ่เซาหรอกแต่
ถือว่า
ยัง
ว่าไคแน่
บ่เซาแต่ว่าก็ดีกว่าก่อนหน้าอยู่เนาะ
โดย
โดยดีกว่าอยู่
แต่ว่าเฮ็ดหนักนี่อยากคืนเจ็บ
แบบเฮาก็ได้อาศัยซักยมซักยาตลอด
แม่นๆมักกะดัง โรคพวกนี้เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก
<laughs> ผัดบ่พอไปแบบมันบ่กุ้มกินนี่แหละว่าเพิ่นจ้างผัดพอไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บางทีก็เพิ่นจ้างแบบเฮ็ดละหัวก็ไป
โดย
หาพื้นมาให้เพิ่นแบบรถมันก็50,000นึงดอกบ่ได้แพงเดี๋ยวออกมาลูก
โดย
เดี๋ยวนี้ผัดคันว่าสิเฮ็ดเตาผัดไม้มันอึดเดี๋ยวนี้บ่มีไม้
ไม้อึด
ตะกี้ยังก็พอได้อาศัยไม้
ช่วงอันตอนนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่บ่อ้าย
ก็เฮ็ด
เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ด
หว่างสงกรานต์น่ะเนาะ
กับพี่พอดีไม้มันหมดหั้นนะเฮา
มันเบิดแล้วก็เลย เพื่อสิหา
พักนี้นั่นหยุดแล้วบัดนี้เนาะ
โดยแบบหยุดแล้วก็ช่วงหน้าแน่นะยากอีก
โดย ปลูกผักกินนี่แหละ
ปลูกผัก
ได้พริกปลูกเขือกินนะพอได้
โดย
โดย
ขายค่าขนมลูกพอได้
พอแพ้
พอได้ใช้จ่ายเนาะซื้อข้าวต้มขนม
ขาย โดย แต่บางครั้งก็เอาพื้นแน่ขึ้นว่ามีพื้นก็มาส่งนานๆส่งที่แล้วมันบ่มีไม้
โดย
ไปเอาเพิ่นก็ห่วงไม้เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ไม้อึด
เฮาก็ว่าอันสาเหตุที่อันอ้ายอันโทษอ้ายเด้ออันแข้งกุดนี่มันเป็นจากสาเหตุหยังไงก่อนหน้า
โดย
โอ้ไปทำงานฝั่งไทย
ไปทำงานอยู่ฝั่งไทย
รถต่ำ
ก็เลยหลุด ตามนี่ละ เฮ็ดงานโอ4 ทุ่มนี่แหละ
ตามกลางคืน
ตาม พาเมียไปหาเงินนี่แหละแต่ว่า บ่ได้เงินโดนได้
ไปพอดีไปได้เดือน
อ๋
บ่ได้
2 เดือนก็ถืออุบัติเหตุอะนะ
อ ไปอันเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยนี่อยู่นำกันสองคนไปบ่เลยบ่
โดย
โดยไปนำกัน
โอ้แต่บัดนี้เกิดอุบัติเหตุ รถชนบ่อ้ายนี่น่ะ
รถชน
จะ รถชน
โอ
รถแบบแก่ผลไม้นี่แหละแต่เขาหนีไปเลยแบบเฮาก็ต่างด้าวแน่นะ
้
ก็บ่ได้หยังจากเพิ่นได้
โดย
บ่ได้หยังเขาก็อาศัย
อ๋ออันนี้ชนแล้วก็เพิ่นก็หนีเลย
ได้แต่
โดยก็ใครเนี่ยแต่ว่าเฒ่าแก่เพิ่น
แต่เพิ่น
อ๋อ
ช่วยเหลือหั้นแหละรักษาเซาแล้วก็กลับมา
ช่วยค่าโรงพยาบาลนั่นล่ะ เพิ่น
ก็ใครแน่ส่ำนั้นก็ดี ได้นะเพิ่น
ก็
โดย
ซอยก็ได้
ชมเชยเพิ่นอยู่เพิ่นช่วยค่ายงค่ายา
โดย แม่นเนาะ
ดึงชีวิตไว้หั้นนะ
เพิ่นเสียหลาย
โดยโดย
แต่ว่าคันเพิ่นเห็นคลิปนี้ก็อยากขอบใจเพิ่นอยู่ผู้เป็นเจ้หั้นนะ
โอ้โดยโดยอันทั้งอันเฒ่าแก่เนาะหม้องเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นได้
คันเพิ่นเบิ่ง โดย
ช่วยเหลือเนาะอ้ายเนาะ
แต่ โดยแต่ก็อยากขอบคุณเพิ่นอยู่แต่
โดย
โดยโดย
บ่มีเบอร์เพิ่นหั้นนะ
อันไปเฮ็ดงานที่เกิดจากอุบัติเหตุนี่ห่างมาจักปีแล้วฮะ
ตามได้นะ โอ้อันลูกกก็ได้เข้า10ปลายปีแล้วบ่าว
10 ปีแล้ว
โอ
10ปี้
เต้นก็ไป
10 ปีเนาะ
โดย
ก็ถือว่านานเติบเลยเนาะ10ปีเด้
10ปี
บัดนี้ก็ไปรักษาหายแล้วก็ทั้งอันเฒ่าแก่เพิ่นก็ส่งกลับมาบ้านเด้อบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
ทางเพิ่นมาปัวอยู่บ้านแฮ่งบ่มีเงินแล้วคันว่าพื้นสังกะแพง
แม่น
อันนี้ก็เพิ่นซอยก็ดีใจอยู่
โดยๆบ่ได้มีขาเทียมเนาะ
บ่
กระเทียมมีอยู่
แบบนี้แหละมันแตกบ่าวหั้นแหละแล้ว
มีบ่
แต่ว่าสิลงไปเปลี่ยนช่วงโควิดก็ลงบ่ได้
มันใช้บ่ได้
อ๋ออันไปเปลี่ยนนี่เปลี่ยนอยู่ไสอ้าย
อยู
อยู่ห้อง่การสวรรค์
สวรรค์
อ๋อโครงการสวรรค์
นะบ่าว
โดย
โดย
อ๋อ แต่ขาเทียมน่ะมีอยู่แต่บ่ได้ใช้งานบ่ตอนนี้ฮะ
ก็ยัง มี
แตกมันใช้บ่ได้มันมีซีนเพิ่น
อ๋อมันแตกบ่
โดย
โดย
แต่บ่มีเวลาลงเปลี่ยน
อ๋ออันขาเทียมนี่ถ้าใส่ปุ๊บนี่คือย่างได้เลยบ่อ้าย
เพิ่นว่า ย่างก็
ได้
ก็ธรรมดาอยู่
หรือว่าต้องใช้ตัวนี้นำ
โดยแต่ว่าเราย่างก็
แต่ว่ายังได้อยู่
คือว่าแล้วย่างก็บ่ปกติย่างบ่ไหวแบบบ่ถนัดแน่ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะบ่าว
ใช้เวลาเกี่ยวข้าว
แม่น
มัดข้าวนี่แหละเป็น
แต่ว่าคันว่าใช้งานก็เวลาเกี่ยวข้าวมัดข้าวแล้วได้
ตัดอ้อยนะ สายตัดอ้อยเกี่ยวข้าว
เราเฮ็ดเวียกแล้วได้อยู่ ยามดำใช้บ่ได้ดอกมันเป็นขี้ตม
โดย
ยามดำบ่ได้ใช้
<laughs> เพิ่นตกเพิ่นก็ล้ม
แม่นเนาะ
โดย
แต่ว่าช่วงนี้ก็ใช้อันไม้กันเท้านี่ก่อนเนาะ
โดย
มันแตกถ้ามันบ่แตกก็ใช้งานได้อยู่เนาะแต่มันแตก
ได้ มันแตก
เออ
ก็เผื่อผัดหาเงินกับเพิ่นไปใส่ขาก็ต้องใช้เวลาแหน่ก็บ่มีเงินอีกหั้นนะว่าสิ
ใช้เวลาไปเพื่อเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ไปนอนไปหยัง ยากลูกหา ค่ำมาเพิ่นแลงง่ายเลยลำบากอยู่ดอก
ห่วงหลายทางเนาะหลายสิ่งหลายอย่าง
โดย คันสิไปบัดเป็นทิศสองทิศก็
โดย
สินานน่ะทางเรือนบัดบ่มีไผมีแต่ เมียแล้วก็ลูกน้อยก็เลย อยากไปใช้อยู่แต่ว่าต้องหา
โดย เนาะจังไดครับ สู้ๆอันตอนนี้ ในบ้านเดินเฮือนซ่านนี่ปลูกหยังได้อ้ายคือหลายแท้
โอ้
ก็มี
ปลูกก็ช่วงว่าสิเอาหมักแตงลงผัดฝนตกห่ำน้ำเขาเลยเปื่อยบ่าวเอ้ย <laughs> เปื่อยฝนตกหลาย
มัก ถั่ว มัก แตงแล้วก็ มักพริก มักหุ่งหลายอย่างอยู่
แต่พอได้กินน้ำมักพริกแน่
หัวข่าหัวเชียงไคเนี่ยลงหลายแนว
มักถั่วน่ะหากะ
ลงหลายอย่างในแนวเนาะ
โดยมัก
ถั่วก็หา
ซีรีแน่
อ๋อ
กะตั้งนี่แหละถั่วกันแล้วนะ
แนวละหน่อย
ยังบ่ได้เฮ็ดข้างใช่ซ้ำ
แต่ส่วน ให้มันนี่หลายอย่าง
เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
แต่พอบ่ได้ซื้อแน่นะ
โดยพอได้ พอได้ซื้อ
แต่ออกดอกออกผลแล้วนี่มีอันหมักทั่วบ่
มักถั่วมักแตงแล้ว
มักถั่วหากะตั้งหากะตั้งอ้าย
หมักทั่วหมักฮุ่งเนาะหมักฮุ่ง
โดยมะฮุ่ง
หัวจิงไข่
มักพริกก็เออโด
หมักพริก
โดย
ย
เกือบมาเบิดทุกอย่างเลยนี่เนาะ
แต่ก็ใครแน่แต่ว่าบ่ได้ซื้อมักพริกมักไผ่แหละใครแน่อยู่
โดยโดยโดย
เบาบางลงแน่
อ่ะโอเคเนาะสะเนาะเดี๋ยวเฮาสิให้ประมาณอันพาไปเบิ่งสวนเด้อจังน้อยเด้อแต่ว่าเดี๋ยว เฮาสิเอาข้าวมามอบให้เจ้าเนาะมอบเสร็จแล้วก็
โดยโดย
ฝากขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็สิ ให้อ้ายพาไปเบิ่งสมนมสวนหม่องอ้ายปลูกผังเนาะ
โดยโดย
โดยโดยโอเคพี่น้องเนาะก็มารถมาพอบุญคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ โดยสบาย
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ออกมากันคือเก่า
ไม่เอาไปให้ว่า
แม่นพี่น้องเอ้ยเดินทางมา บ่แง้วเนาะบ่บุญ
เงี้ยวเงี้ยวเก่าพี่น้องเอ้ย มาหาครอบครัว ไผพ่อเจียง
ไอ้หมาน
ไอ้หมานเนาะ
โดยที่อันเพิ่นก็ เกิดอุบัติเหตุเนาะขากุดพี่น้องเอ้ยอยู่ ฮะจังใดก็ พอบุญเป็นจังใดร่างกายเนาะ
ร่างกายบ่
พร้อมปะทะอยู่บ่จักสอบบ่
ยังบ่พร้อมบ่เจียง
อ๋อ
เพราะว่าว่าบุญก็ไปกวดมาแล้วเนาะ
อ๋อ
แต่ก็ ยังบ่เซา
โดยเพิ่น
โดย
จังใดก็บ่เป็นหยังเนาะซะเดี๋ยวว่าบุญจับมาเป็นมือกล้องให้มาเสียงหน่อยเด้อเนาะ
โดย
โดย
เป็นมือกล้องให้มาเชียงเนาะ
โดย เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอ้าอันนี้โซลาร์เซลล์ไผซั่น
ของวันจันทร์เนาะ
ของวัดจันทร์บ่ อ๋อสิมอบให้ครอบครัวได้เด้นี่เนาะ เบิ่งก่อน
งบทุกขนมเด้อ งบอายเด้อถูเด้อ
โอเคพี่น้อง สองสอบเมาผู้เดียวได้บ่นี่บ่บุญ
มาผู้เดียวได้บ่เชียง
แบกขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะเข้านี่แหละเนาะ ให้เอื้อยแล้วบ่ไปแบกเข้านี่
ยอมแล้ว
ฮะแบกบ่ได้บ่เอื้อย <laughs> หาอีกเหลืออีกสอบหนึง เนาะ ไปเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ เบิ่งถอดเสื้อก่อนพี่น้องเนาะถอดเด้อพี่น้องเด้อ เอา เสียงคือลีลาแท้มื้อนี้เพิ่นสิว่าเนาะพูด <laughs> สิเอาเสื้อออกต้องแบกพี่น้องเอ้ย เสียงฮัก <laughs> ฮะโอเคเนาะขอบใจบ่บุญเด้อ
โดยโดยโดย
เฮ้ย โอเคพี่น้องเนาะบ่บุญก็เป็นมือกล้องให้พี่น้องเลย สองกระสอบ ได้ประมาณจังมือไอ้
คันว่าคนนั้นได้ฮอดเดือนคุณบ่าวเอ้ย
ประมาณเดือนปลาย
คือเสียงคอยแท้
เดี๋ยวเมื่อย
เพิ่นมาแต่ปั้นคันนาว่าเพิ่นออก
มาแต่เวียกมาแต่เวียก
อ๋อปั้นมาแต่ปั้นคะน้า
โดยเพราะว่าเพิ่นมาแล้วก็
โดย
อ๋อ
ให้ลูกสาวออกไปเบิ่งตะกร้า
โดยโดย
กำลังอาบน้ำได้ยินเสียงเพิ่นเนาะเพิ่นใส่
เนาะมาเมื่อยก็ได้เสียงบ่มี
โดย
โดย ส่วนหลายก็กับข้าวกับน้ำของอ้ายนี่พออยู่พอกินอยู่บ่ในเฮือนซานแต่ละปี
ก็ขาดเคินเนี่ยเนาะ
บ่พอบ่าวเอ้ย เพราะว่าเราเฮ็ดนาเราแบบคือปีนี้ก็อาศัยเฮ็ดน้ำหมู่ซื่อๆหั้นนะเฮ็ดนำ
ขาด
พี่น้องนี่แหละขอเฮ็ดนำกันกับเพิ่นแล้วเราอาศัยเหือแฮงเราเพิ่นเป็นทุนแบบนี้นะ
แล้วก็หารกันจังซี่บ่
บางครั้ง
โดยเพิ่นให้ส่ำใดก็กินหั้นนะ
เพิ่นให้ใส่ก็กินแบ่งเพิ่นแบ่งให้ก็เอา
โดยโดย
ได้ก็เอานะ
ก็พอได้แก้ไขแบบเราก็บ่ได้หาตลอดใครแน่ยามแล้งยามใดก็
โดยโดย
บัดยามแล้งผัดยังว่ามีแบบตัดออกตัดอ้อยยังพอได้ไปอยู่เพิ่นจ้างเสียยงเสียหญ้าแบบนี้แหละ
ตอนนี้ก็อันรับจ้างเนาะแต่ว่าสิลงไร่ลงนาแล้วเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
รับจ้างซื้อข้าวคันว่าไปเฮ็ดคันว่าไปเฮ็ดให้เพิ่นก็พอได้อยู่เพิ่นก็ให้กินเทื่อละ5โลหรือ10โลได้อยู่
โดย พอดีตื่นแล้วบัดนี้เนาะ
ถือลูกถือลูกถือถือถือลูก
ใช้ถูอยู่เป็นบ่ถูจ้าอยู่
ถูดูลูก ถูดูถูถูงามๆเลยค่ะ
ถือไว้ถือว่าไว้
บ่เคยเห็นบ่าว
<laughs> เสื้อยังคือลำแท้น่ะโทษเด้อ
บ่ได้ว่าสารคือเพิ่นคือ
เอามาเป็นเสื้อขาวเนาะ
ว่า โดย
โดย
อ๋อโดยโดย ฮะจังใดก็เดี๋ยวเฮาสิให้อ้ายพาไปแหละครับบัดนี้เฮาสิอัน อ่านรายชื่อผู้ที่เพิ่นมามอบให้เจ้าภายในมื้อนี้เนาะอ้ายเนาะ
โดยโดย
โดยเป็นอันเครื่องของ ที่อยู่ใน ฐานะชุมเจ้ามื้อนี้เนาะ โดยข้าวนวลข้าวสาร ซองกระสอบแล้วก็เป็นข้าวต้มขนมเนาะที่เฮาซื้อมาให้ภายในมื้อนี้เด้อ โดยเป็น ของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศ โดยเพิ่นก็เป็นคนบ้านเฮาเองนี่แหละก็ไป อยู่เมืองนอกเนาะหลายผ้าได้ปี โดยเพิ่นก็ได้ฝาก การช่วยเหลือผ่านช่องของเฮามาให้ภายในมื้อนี้ โดยอันเพิ่นชื่อ แม่นางเนาะ โดยเป็นข้าวน้ำซ้ำปลานี่แหละอย่างไรก็อ้าย ฝากขอบบุญขอบคุณแล้วก็อวยพร อวยไส้เนาะให้เพิ่นภายในครอบครัวน่ะเนาะนำกันเนาะ
โดย
โดย
ขอขอบใจเด้อแม่นางเนาะที่เพิ่นมาช่วยข้าวช่วยน้ำลูกเนาะ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะให้มีโชคมีลาภหลั่งเข้าหาเพิ่นเนาะ
โดยบัดนี้เนาะโดย
มันก็ ขอบใจแม่นางเพิ่นเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเพิ่นได้ส่งข้าวส่งน้ำมาให้หั้นนะที่ว่า
ช่วยเหลือ
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีที่ว่าเพิ่นให้มื้อนี้ก็ขอให้เพิ่นไหลมากกว่าเก่าให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าหั้นแหละให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง ที่ว่ามีแบบใจเมตตาหั้นนะช่วยเหลือผู้ทุกข์ผู้ยากก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงนะขอบใจหลายๆ
โดย เนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะ
<laughs> โดย
โดยจังไดก็ ไปอ้ายบัดนี้ไปเบิ่งสวนเจ้าบัดนี้เนาะ
เอาไหม
ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเนาะเพิ่น ยันเนาะ ในครอบครัวพี่น้องเอ้ย อ๋อเจ้า ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ค่ำแบบนี้แล้วเนาะอ้ายเนาะเจ้าเนาะ
โดยค่ำไป
โอ้ โดย ใช้อันทางเขาเลย
ขออนุญาตนะ
อ๋อนี่บ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย ป้ามีอย่างแน่นี่เนาะ ป้าอันนี้ห
สลี
มักสาลีเนาะอ้ายเนาะ
โด ย
ต้นข้าวโพดพี่น้องเอ้ย
ข้าวโพด
นี่กะกกหมักหุ่ง
แล้วก็ผัก ตู
ถือว่าเกษตรนี่หลายอย่างอันนี้ผักอีตู
โดย
ผักอีตูอันนี้ก็หัวตังไคร้ตะข่า โอ้ มีเบิดเลยนี่เนาะ ป้าหมักพริกก็เป็นงูนอยู่นี่ ป้านี่แหละเนาะ เอาหมักพริกยังอ้ายนี่คือบ่เคยเห็นแท้นี่
หมักพริกไทยว่าเพิ่นหมักพริกไทย
คือป้อมแบบนี้นี่พี่น้องคือบ่เคยเห็นเด้นี่บ่เสียงบ่เคยเห็นจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ยนี่
โดย แล้วก็
หมักพริก
มีหมักอึแน่เจน
มีหมักพริกหมักอึเนาะ
โดย
โดยถือว่าป้า มันเป็นแต่เพชรอยู่บ่อ้ายหมักพริกอันนี้
เพชรอยู่
โอ้หากเพิ่งเห็นพี่น้องเอ้ย
ใส่ โดย
ส่วนหลายมีแต่เป็น หมักพริกแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พริกดำยาวๆนี่ อันนี้คือเป็นที่มอง ปลูกนี่คือของอ้ายได้บ่นี่นะ
โดย แล้วก็มีดอกไม้พร้อม
โดย
มีผัก
ถือว่า
เอง
ปล่อยอันหม่องพื้นที่บ่ให้บ้างเนาะ
มีผักกาด กับผักหอม
โดย ผักกาดผักหอมมีเบิดเนาะ
โดย ก็มีหมักถั่วอัน หมักบวบกำลังเฮ็ด
โดยกำลังเฮ็ดห้างเนาะ
โดย
อันนี้เป็นเตาเก่าเพราะอ้ายนี่หม่องนี่นะ
เป็นรูปเตาเก่า
โอ้วันนี้อ้าย
เห็นในคลิปนั่นแหละ
โดยวันนี้สิได้มาปลูกมันบ่
โดย
อ๋อเป็นเตาแรกที่บ่เตียงมาถ่ายบ่
ที่อยู่หน่วยนั้นหน่วย
อ๋ออยู่นั่นบ่
โดย
อ๋อวันนี้อันนี้เตาที่สอง
แม่น
อ๋อ โดย โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มีพริกเขียวอีก มีดอกตะวัน
โดยฮะจังไดก็ขอให้ เพิ่งปลูกก็ให้ออกดอกออกผลไวๆเนาะ
แล้วก็
ขอให้เต็มหัวเต็มสวน
ข้ามทั่ว
ได้ค้าขายมีอันในการใช้จ่ายในครอบครัว
โดย
อันนี้ก็กำลังเฮ็ดห้างอันนี้เนาะ โอ้ หมักหมูหมักแตงเนาะ
เลย
ถือว่า หลายสิ่งหลายอย่างเนาะเกษตรเพิ่นได้ปลูกในครอบครัวพี่น้องเอ้ยของไอ้มาน
มีหมักแตงแน่ หมักแตงสองสามคุมเนี่ย
โดย
<laughs> ปลูกหลายอย่าง
<laughs> ดูดีแล้วล่ะอ้ายเนาะปลูกหลายสิ่งหลายอย่าง ลูกเต้ากับ เป็นออกดอกออกผลก็สิได้กินน้ำลูกเต้าก็สิ
เลย
บ่ได้อดได้อยาก เลย นี่แหละพี่น้องเนาะไอ้มาน
แล้วก็มีผักเสียนนำ
<laughs> โดย
ผักเสียนและห
ผักเสียนเนาะ
อมเป
ขั้นนี่คักเลยพี่น้องไอ้ผักเสียนนี่
เลย
โดย นะจังได๋ก็โอเคเนาะสะเนาะอ้ายเนาะ ถือว่าแวะมาชมแล้วก็เบิ่งสวนการเกษตรของไอ้มานเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดย เอาห่านไผซะอ้ายนี่นะ
อัน เจ๊กล้วยเพิ่น
อ๋ออันนี้บ่ ห่านสับกล้วยพี่น้องเอ้ย
อันสักกล้วย
ว้าคืองามแท้นี่ ฮะเนาะ โอ้เนาะคักแต่เสาสิงอันชิงซ่าเพิ่นแท้นี่ นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดให้ลูกเพิ่น ป้าเสือกคืออันแท้มันสิบ่ขาดบ่นี่
เชือกพลอย
เนาะเสือกพลอยแล้วนี่อุ่นแห้งนี่ เรียบร้อยแล้วนี่ กลับมาได้บัดเนาะไปเบิ่งสวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นก
ข้าวต้มขนมเด้อล่ะเด้ออ่ะ
มาแล้ว
<laughs> เลย
ทุ
ผู้นี้กันเนาะอ่ะ
เอาละถือไว้ถือไว้
ทุกงามๆนี่ก็เลิกอ้าวถืออันนั้น
<laughs> เนาะ เลยนี่นมเนาะ นี่เด้อ กิน โอเคเนาะสะอ้ายเนาะเดี๋ยวเฮาสิขอตัวเดินทางก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ขอขอบใจแล้วเบา
เลยนะไปกันเด้อล่ะเด้อ แกะกินเด้อ เลย เพิ่นก็สิได้อัน กินข้าวน้ำซ้ำปลาบัดนี้พี่น้องเอ้ยมื้อเที่ยงก็สิได้ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้เนาะโดยสบายดี
สบายดี
ไปกันเด้อเด้อ เลยเจ้าสู้ๆได้เด้อ เลย โอเคพี่น้องเนาะโดยเสียงกลับมามอบ ข้าวสารให้ทั้งครอบครัวของอ้ายมาน ให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะบัดนี้โดย เสียงกะแวะชมสวนผักสวนหญ้าเพิ่นพี่น้องเนาะในครัวเรือนในครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเนาะเพิ่นปลูกผัง ถือว่าเพิ่นก็บ่ปะให้พื้นที่ว่างเนาะ ก็ถือว่าขยันพี่น้องเอ้ยกับบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจให้บ่เสียงเป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เนาะยังไงก็ขอบุญขอบคุณทางแม่นาง ที่อยู่ต่างประเทศ ขอให้ทางแม่นางจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อบุญได้บารมีที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นที่ได้ให้บ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้ก็ขอให้กลับไปปกป้องรักษาภายในและครอบครัวสาธุกับบ่เสียงก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามได้รับชมและให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะบ่ไม่ได้เก่าตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้องดูจังไดก็ฝากกดไลค์และกดแชร์และเป็นกำลังใจให้บ่เสียงนี่เด้อพี่น้องเนาะให้บ่เสียงนี่ได้สร้างคลิปดีๆอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยอย่างไรก็ไปแล้วพี่น้องเนาะบัดนี้มาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่เสียงอีกต่อไปสบายดีและสวัสดีกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องสบายดี